หลายคนอยากทานฉู่ฉี่ปลาแต่กลัวกลิ่นคาวกลัวก้าง วันนี้ชวนเพื่อนๆมาทำฉู่ฉี่ปลานิลทอดกันครับ แล่ก้างออกหั่นชิ้นใหญ่ๆ ทอดกรอบนอกนุ่มใน ราดด้วยน้ำฉู่ฉี่สูตรพิเศษ วันนี้เนี่ยผมจะหั่นเป็นชิ้นใหญ่นะครับ ผมจะหั่นสี่นะครับ แบบนี้เลยครับ ปลานี่ผมจะคลุกแป้งทอดกรอบก่อนนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนนะครับ ไม่ต้องรอให้ร้อนจัดใส่ปลาได้เลย ทอดด้วยไฟกลางๆนะครับ ไปจนปลาเราสุกเหลือง ก็จะตักพักเลยครับ เสร็จแล้วก็ใส่หัวกะทิลงไปเลยครับ พอเราเคี่ยวกะทิมาจนแตกมันส่งกลิ่นหอมนะครับ ใส่พริกแกงเผ็ดครับ วันนี้ผมใช้เป็นพริกแกงแดงกับพริกแกงใต้ผสมกันนะครับ รากผักชีตำละเอียดครับ คนให้ละลายแล้วเราเคี่ยวไปสักพักนะครับ มันจะได้ความหอม ขั้นตอนนี้ผมก็จะเติมน้ำลงไปนะครับ นะครับ พอเดือดขึ้นมาอีกรอบนี้เราจะปรุงรสเลยนะครับ ผมจะเติมน้ำปลาลงไปนะครับ น้ำตาลมะพร้าว ผงปรุงรสครับ ใช้ไข่หนึ่งฟองครับ ใส่ลงไปครับ ทำเหมือนเราทำน้ำราดหน้าเลยครับ แล้วก็เคี่ยวไปสักแป๊บหนึ่งให้ไข่มันเซ็ตตัว ปิดแก๊สได้เลย ใบมะกรูดซอยครับ ก็พริกสดหั่นเส้นครับ ฉู่ฉี่ปลานิลทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันดู